สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะกับ Daily Wealth Podcast ประจำเช้าวันพฤหัสที่ 26 สิงหาคมค่ะ Goldman Sachs นะคะมองว่าเฟดจะเริ่มประกาศการลด QE ในเดือนพฤศจิกายนเพิ่มขึ้นเป็น 45% จากเดิมที่ 25% และปรับโอกาสในการประกาศในเดือนธันวาคมลงเป็น 35% จากเดิมที่ 55% แล้วก็คาดว่าเฟดนะคะจะทยอยทำการลด QE เนี่ยราย 1.5 หมื่นล้านดอลลาร์ต่อเดือน โดยแบ่งเป็นพันธบัตรรัฐบาล 10,000 ดอลลาร์ แล้วก็ MBS 5,000 ดอลลาร์ แล้วก็จะสิ้นสุดการทำ tapering ในเดือนกันยายนปีหน้าค่ะ ฝั่งของเรื่องวัคซีนนะคะ J&J ค่ะ ผู้ผลิตวัคซีนป้องกันโควิด -19 ชนิดโดสเดียว ได้เผยผลการทดลอง Booster Shot นะคะ หรือการให้วัคซีนเพื่อการกระตุ้นภูมิคุ้มกันต่อเนื่อง ในคนที่อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป พบว่าผลการทดลองนะคะ มีแนวโน้มที่ดี โดยผู้ที่ได้รับการกระตุ้นอีกเข็มจะมีภูมิคุ้มกันที่สูงขึ้นกว่า 9 เท่าค่ะ เมื่อเทียบกับผู้ที่ได้รับเพียงแค่โดสเดียวนะคะ หลังจากผ่านไปแล้ว 4 สัปดาห์ อย่างไรก็ตามค่ะ บริษัทก็ยังคงต้องติดตามผลการทดลองในระยะต่อไปอีกครั้งหนึ่ง ส่วนภาพรวมตลาดนะคะ NASDAQ และ S&P 500 ยังเดินหน้าปิดบวกทำจุดสูงสุดใหม่ ขณะที่ระหว่างวันค่ะ ตลาดหุ้นผันผวน รอดูการเผยแผนการทำ tapering ของเฟดในการประชุมที่ Jackson Hole ช่วงปลายสัปดาห์นี้นะคะ โดยที่ดาวโจนส์ค่ะ ปิดบวกไป 0.1% S&P 500 บวกไป 0.2% และ NASDAQ นะคะ บวกไป 0.2% ขณะที่บอนด์ยิลด์ 10 ปีขึ้นแตะระดับ 1.35% ใกล้ทะลุระดับ 1.36% ในช่วงต้นเดือนแล้วนะคะ ส่งผลให้กลุ่มธนาคารปรับตัวนำตลาด รวมไปถึงหุ้นที่เกี่ยวกับการ reopening ค่ะ กลุ่มผู้ผลิตชิปและก็เซมิคอนดักเตอร์ก็ยังบวกได้ดีด้วยนะคะ ขณะที่ Giant Tech นะคะ ก็มีการปรับตัวผสมผสานกันหลังคาดว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันในสหรัฐน่าจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว ตลาดหุ้นยุโรปค่ะ ก็สต็อกยุโรป600นะคะ ปิดบวก 0.01% และตลาดหุ้นยุโรปอื่นๆ ก็ปิดผสมผสานกันนะคะ ยังคงรอดูการประชุมที่แจ็คสันโฮลอยู่ค่ะ ส่วนนิเคอินะคะ ก็ปิดที่ระดับ 27,725 จุด ลดลงไป 0.03% ค่ะ ดัชนีเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนหน้าที่ปรับตัวขึ้นแรงนะคะ เกือบ 1% เลยทีเดียว ซึ่งก็หลังจากที่รัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ เตรียมขยายการประกาศภาวะฉุกเฉินออกไปอีก 8 จังหวัด รวมเป็น 21 จังหวัด หลังตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสูงกระจายไปในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในกลุ่มคนวัยหนุ่มสาว แล้วก็อาจจะเกิดการล่มสลายของระบบสาธารณสุขของประเทศได้นะคะ ด้าน BOJ ก็กังวลนะในเรื่องผลกระทบการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องนี้นะคะ และฝั่งของตลาดหุ้นจีนค่ะเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะคะปิดที่ระดับ 3,540 จุด ปิดบวกมา 0.7% ซึ่งก็ได้รับแรงหนุนนะคะจากการอัดฉีดสภาพคล่องระยะสั้นผ่าน OMO และก็การให้เร่งวัคซีนนะคะแก่คนในช่วงวันอังคารค่ะขณะที่ฮั่งเส็งเองนะคะก็ปิดลดลงไปเล็กน้อย 0.1% โดยปิดที่ระดับ 25,693 จุดนะคะนักลงทุนก็ยังคงระมัดระวัง ในหุ้นของกลุ่มเทคค่ะ ตลาดหุ้นไทยนะคะ SET Index ปิดที่ระดับ 1,600 จุดเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยซึ่งก็ เล็กน้อยจากช่วงก่อนหน้าแล้วก็ในระหว่างวันนะคะแต่การปิดบวกครั้งนี้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นถึง 7.65 จุดค่ะหุ้นไทยนะคะก็กลับมาแตะระดับ 1,600 จุดได้ในรอบ 2 เดือนและแรงซื้อเมื่อวานก็เกิดขึ้นในกลุ่มของธนาคาร ICT แล้วก็วัสดุก่อสร้างค่ะ ราคาทองคำนะคะไหลไปปิดที่ระดับ 1,791 ดอลลาร์ลดลงไป 0.7% ค่ะ นักลงทุนนะคะก็ยังคงรอดูแผนการของเฟดอยู่นะคะ และฝั่งของราคาน้ำมันค่ะก็ปิดที่ระดับ 68.26 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะบวกมา 1.2% ซึ่งก็พยายามฟื้นตัวอยู่นะคะจากการทยอยอนุมัติวัคซีนอย่างเป็นทางการในสหรัฐว่าจะช่วยหนุนความต้องการใช้น้ำมันค่ะ กลยุทธ์การลงทุนแนะนำในช่วงนี้นะคะภาพรวมของการลงทุนยังคงต้องระมัดระวังอย่างต่อเนื่องจากความเสี่ยงที่สูงขึ้นค่ะทั้งทางด้านเศรษฐกิจและนโยบายของด้านทางการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางด้านการเงินที่กำลังเข้าสู่ช่วงสำคัญของการเปลี่ยนถ่ายนโยบายแล้วก็ความเสี่ยงอื่นๆของภาครัฐเช่นการคุมเข้มธุรกิจบางกลุ่มของจีนที่ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ส่งผลให้จีนเนี่ยปรับตัว underperform กว่าตลาดอื่นๆค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็เรื่องการเมืองด้วยในสหรัฐนะคะเรายังคงแนะนำให้เข้าทยอยสะสมเป็นหลักค่ะแล้วก็เน้นไปที่กองทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวเช่น 1UGG นะคะ KT Euro Principal VNEQ ขณะที่การลงทุนในจีนยังแนะนำให้ชะลอดูสถานการณ์ไปก่อนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ